เต้นเต้นเอาเลยเหรอ สวัสดีครับมาพบกับน็อตฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับโหวันนี้มีอะไรที่ว้าวๆมาให้ดูเลยนะครับ วันนี้น็อตจะพามาเจอกับเจ้ายักษ์คันหนึ่งนะยักษ์แรปเตอร์แล้วนะครับรถกระบะที่ดีที่สุดณตอนนี้ในวงการรถกระบะนะครับ คำว่าสุดเนี่ยคำว่าแรปเตอร์เนี่ยมันก็สุดอยู่แล้วเนาะแต่มันจะสุดมากกว่านั้นอีก สุดเพราะอะไรน็อตพามาดูเลยนะครับมาดูกันเลยมาดูเลย นี่เลยครับ เจ้ายักษ์ของเราโอ้โหดูสิครับสุดยอดเลยครับ คันนี้แรปเตอร์ เป็นตัวเบนซินนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท มันสุดอยู่แล้วนะดูลูกค้านะครับลูกค้าท่านนี้คือสไตล์ออฟโรดแท้ๆเลยครับ เปลี่ยนเหล็กกันชนเหล็กด้านหน้าเป็นของ Hamer นะครับสกู๊ปทรงฟิตข้างบน แล้วดูด้านล่างนะครับคันนี้มีการยก ยกเจ็ดนิ้วเลยนะครับโอ้โหนี่สายออฟโรดตัวแท้เลยนะฮะมีการเพิ่มคานด้านล่างนะครับลองดูนะฮะคานตัวนี้นี่มันมีทำหน้าที่ที่เวลาถ้าเรายกสูงเจ็ดนิ้วเนี่ย ความสูงมันเพิ่มขึ้นเนี่ยถ้าเราไม่ใส่คานเนี่ยไม่สามารถทำได้ครับเพราะว่ารถออฟโรดเวลาไปลุยเข้าในป่าเนี่ย ความพิเศษของมันคือ ทำให้เวลาเราลุยอะไรใกล้พวกถิ่นทุรกันดารหรือว่าพวกทางขรุขระเนี่ยตัวนี้สามารถฝ่าไปได้ทุกสมรภูมิเลยนะครับนี่ครับมีการเพิ่มคานตัวนี้โช้คเป็นโช้คฟ็อกเดิมอยู่เลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยโช้คฟ็อกเป็น ตัวที่ติดรถมาเดิมๆนะครับตรงนี้ใช้ดีที่สุดอยู่แล้วฟ็อกนะฮะในส่วนของตัวนี้เราจะพามาให้ดูเป็นคอม้านะครับผมนี่คอม้าตัวนี้ ก็ต้องเพิ่มขึ้นมานะฮะความพิเศษมาดูฮะขึ้นมาเจ็ดนิ้วนี่ถือว่าสูงมาก สูงจริงๆนะฮะคันนี้แล้วมีการ เพิ่มวินไฟฟ้าตัวนี้นะครับดูสิครับ สุดๆเลยนะฮะเนี่ยการแต่งรถคันนี้นี่คือลูกค้าท่านนี้เนี่ย เขาเรียกว่าไงฮะชอบความอะไรที่มันไม่จำเจแล้วก็สุดของตัวเองความชอบของตัวเองทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เลยอย่างนี้นะแล้วก็มาให้ดูอีก อย่างหนึ่งเลยครับล้อนะครับ ล้อ ยี่สิบสอง นิ้วเลยนะครับนี่ครับล้อยี่สิบสองนิ้วแม็กยี่สิบสองนิ้วออฟลบไปประมาณยี่สิบสี่นะครับผมเป็นยางรักรักเทเลนนะครับ ตัวนี้นี่คือง่ายๆเลยว่าเข้าไปป่าเข้าป่าเข้าดงทุกสมรภูมิอย่างที่เราบอกว่าสามารถทำได้อย่างนี้เลยโอ้โหนี่ว้าวมากเลยเพิ่งมาเคยเจอคันนี้ที่แบบแต่งสุดๆอย่างนี้นะฮะ ลองดูเลยครับ คันนี้ อย่างที่บอกว่าเป็นแรปเตอร์ ซึ่งความทนทานมันสุดยอดอยู่แล้วความสวยงามนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับผมนะอ่า ก็อย่างที่บอกครับถ้าสนใจรถแบบอย่างนี้นะฮะ เราสามารถแต่งให้ลูกค้าได้ทุกท่านเลยนะครับสนใจทักน้องมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สี่ ห้า หก ห้า สี่ สาม สี่นะครับแล้วเจอกันวันรับรถนะครับขอบคุณครับ